สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับแหมวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเลือกนะครับผมในส่วนของโลชั่นดูแลผิวกันดีกว่า หลายๆคนนะครับเลือกโลชั่นในการดูแลผิวเพราะกลิ่นหอมหรือว่าน้ำหอมของมันนะครับแต่จะมีโลชั่นตัวไหนนะครับผมที่กลิ่นหอมหอมหอมนะครับเหมือนกับเราฉีดน้ำหอมนะครับแล้วก็ช่วยบำรุงผิวด้วยนะครับเอาแบบที่หอมไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนโลชั่นทั่วไปนะครับวันนี้ต่อตระกูลมีโลชั่นน้ำหอม1ตัวนะครับที่กลิ่นหอมมากๆโอ้โหโดนใจมากเลยนะครับผมแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายรวมถึงช่วยดูแลผิวกันด้วยนะครับนั่นก็คือในส่วนของโลชั่นตัวนี้นั่นเองโอ้โหขอบอกเลยว่ากลิ่นมันหอมติดผิวมากๆเลยติดผิวทั้งวันเลยด้วยนะครับในส่วนของโจมีดูบานะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นโลชั่นน้ำหอมนะครับผมที่ โอ้ยนะครับคือตอนนี้เนี่ยยังได้กลิ่นของน้ำหอมตัวนี้อยู่เลยนะครับผมเพราะว่าตอนกูมีการทาลงไปที่แขนเมื่อสักครู่นี้นะครับให้ความรู้สึกว่ากลิ่นมันค่อยๆระอุขึ้นมาติดตัวติดผิวอย่างมากๆเลยให้ความรู้สึกดีมากๆมันไม่ฉุนจนเกินไปนะครับแต่ว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเซ็กซี่เลยทีเดียวนะ อันนี้ต้องลองกันก็แล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความเป็นมาในส่วนของเนื้อครีมนะครับผมแล้วก็คุณสมบัติของโลชั่นน้ำหอมตัวนี้กันดีกว่านะครับเผื่อว่าหลายๆคนที่ชอบโลชั่นที่หอมหอมหอมติดตัวทั้งวันจะได้ไปซื้อมาลองใช้กันนะครับ นี่คือหัวน้ำหอมนะครับผมที่เข้มข้นถึง2เท่านะครับผมแล้วก็เป็นน้ำหอมนะครับต้นกำเนิดจากฝรั่งเศสนะครับเขาเอามาใส่ไว้ในโลชั่นให้เราได้ใช้กันนั่นก็คือโจมีดูบ้านะครับ Passionate Shanghai Body Lotion นะครับก็จะเป็นกลิ่นที่หอมสดชื่นนะครับผมเขามีการเอากลิ่นจากส้มเขียวหวานกลิ่นจากสับปะรดและก็วานิลาออคิดนะครับพร้อมกับหัวน้ำหอมแท้เข้มข้นนะครับจากฝรั่งเศสเนี่ยมาผสมผสานรวมกันนะครับในโลชั่นนะครับสำหรับใครที่ชอบทาโลชั่นบำรุงผิวนะครับแล้วก็ได้ feel ความหอมที่ติดตัวทั้งวันนะครับเหมือนกับการฉีดน้ำหอมแล้วก็ต่อตระกูลขอแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่ากลิ่นหอมมากเซ็กซี่มากๆเลยโอ้โหเรียกได้ว่ากลิ่นน้ำหอมของบอดี้โลชั่นตัวนี้ติดทนนานมากๆแล้วก็หอมมากๆโดนใจมากๆเลยใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายกันด้วยนะครับเคล็ดลับง่ายๆกับการทาโลชั่นตัวนี้นะครับผมให้ได้กลิ่นหอมที่ติดแน่นทนนานนะครับผมก็เพียงแค่หลังอาบน้ำเสร็จนะครับผมก็เช็ดตัวหมาดๆนะครับให้เหลือความชุ่มชื้นของน้ำบนร่างกายของเราแล้วก็ชโลมนะครับผมโลชั่นตัวนี้ลงบนเรือนกายของเรานะครับเน้นจุดที่อยากจะให้หอมเป็นพิเศษกันได้เลยนะครับหรือว่าในช่วงเวลาไหน นะครับผมที่ต้องการความมั่นใจเพิ่มขึ้นสำหรับใครที่อยากจะให้ตัวหอมเป็นพิเศษนะครับผมก็สามารถจะหยิบโลชั่นตัวนี้นะครับผมมาทาบำรุงผิวกายกันได้นะครับผมโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องฉีดน้ำหอมแล้วก็ประหยัดกว่าการซื้อหัวน้ำหอมแท้ๆมาใช้กันอีกด้วยนะครับคุณสมบัติอีกหนึ่งอย่างของเจ้าโลชั่นตัวนี้นะครับนั่นก็คือว่าให้ความนุ่มและก็ชุ่มชื้นกับผิวเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าบอกก่อนว่าโลชั่นน้ำหอมตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของสารกันแดดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าแค่ทาโลชั่นน้ำหอมตัวนี้แล้วออกจากบ้านได้เลยก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็ใครที่ก่อนจะออกจากบ้านไปทำงานไปเรียนนะครับอยากจะปกป้องแสงแดดก็ต้องหาเลือกซื้อครีมกันแดดหรือว่าโลชั่นที่มีส่วนผสมของสารกันแดดมาใช้แต่ว่าโลชั่นตัวนี้จะเน้นที่เรื่องของความนุ่มที่ผิวและความหอมเป็นพิเศษกันมากกว่าซึ่งหลายคนก็อาจจะเลือกนะครับโลชั่นตัวนี้ใช้ทาระหว่างวันนะครับในช่วงที่จะต้องไปเจอผู้คนไปพบปะสังสรรค์หรือว่าก่อนจะเข้านอนอยากได้ feel ความรู้สึกนะครับให้ตัวนี้หอมหอมหอมสดชื่นก่อนที่จะเข้านอนหรือว่าการที่เราไม่ได้นอนคนเดียวเราอาจจะต้องนอนกับใครบางคน <laughs> เราก็อาจจะใช้โลชั่นตัวนี้เพิ่มความมั่นใจความหอมสดชื่นให้คนข้างๆอยากจะอยู่ใกล้แนบชิดเรามากขึ้นก็สามารถจะเลือกใช้กันได้กับโลชั่นตัวนี้นะครับ Jome Doba นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับอยากให้เอาผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวมาบอกต่อนะครับสนใจอยากจะเข้ามาสอบถามอะไรก็เข้ามาทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปกันได้เดี๋ยวต่อตระกูลจะเข้ามาตอบนะครับส่วนวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยวันนี้ต่อตระกูล DJ THOR Reviewer ลาไปก่อนสวัสดีครับ